สบายดี สวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวลาวเช่นเคยพี่น้องครับ มาดูบรรยากาศตอนกลางคืนมั่งพี่น้อง กำลังตีเส้นจราจรครับกำลัง ปรับปรุงใหม่ถนนลาดยาง นี่คือบนมอเตอร์เวย์ ถนนกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้าครับ บางคนก็เอินติดปากว่ามอเตอร์เวย์เนาะ เป็นวงแหวนถนนวงแหวนครับพี่น้องครับแล่นอ้อมกรุงเทพได้ เคพาพี่น้องเดินทาง ชมบรรยากาศในคืนบ้างครับผม เห็นแต่กลางวันเห็นแต่ตอนกลางวัน มาลองเบิงตอนกลางคืนว่าสิเป็นยังไงพี่น้อง ตอนนี้เดินบ่าวลาวสิเดินทางไปถึง แถวแถวบางบอนครับ คุณละถนนพระรามสองคุณพี่น้อง เชิญติดตามรับชมได้เลยครับตามไปตามบ่าวลาวไป ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง โอ้ยพี่น้องครับ มาเบิ่งเอาเด้อ ถนนบ่เคยหลับบ่เคยนอนครับ ตลอดยี่สิบสี่มีรถแล่นไปแล่นมาพี่น้องไฟนี่ก็ติดตลอดคืนครับ สว่างไสวตลอดคืนพี่น้องเอ๋ย นี่คือถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกครับ พอเล่าสิมุ่งหน้าไป ทางพระรามสอง จะไปรับลูกค้า ไปแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนะครับ เราจะไปเที่ยวก่อสร้างเนาะบ่าวลาวก็บ่ได้ข้ามไปดอก บ่ได้ข้ามไปก่อสร้างพี่น้อง ถ่ายอยู่ฟังไปละนอนถ่ายอยู่สองมือพี่น้องครับ ไปรอดิไปพาผู้ชมพาผู้ชมไปเรื่อยๆถนนหนทาง ตอนกลางคืนครับสวยงามเหมือนกันละ ยาวไปยาวไป จะเข้าด้านแล้วพี่น้อง จะขึ้นสะพานข้ามแยก เมกา เมกาบางนาพี่น้องครับ ยังขึ้นนี่ครับบ่ธรรมดาครับ ด้าน ไฟสว่างไสวพี่น้อง ตอนกลางคืนก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย บ่หลับบ่นอนพี่น้องครับตลอด ยี่สิบสี่ ไฟก็แจ้งทั้งคืน เขาด้านละพี่น้อง รับบัตรก่อน แล้วไปจ่ายทางลง ยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องครับ ไปติดตามบ่าวลาวไปเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเที่ยวน้ำกันนี่ละ ผู้ใดบ่เคยมายังคืนก็สิได้เห็นล่ะพี่น้องเอ้ย เห็นคลิปบ่าวลาวนี่ละพามายังคืน บ่าวลาวก็โดนๆสิได้ออกมายังคืนครับผม ตอนนี้ประมาณตีสามครับตีสามสามสิบตีสามครึ่ง เดินทางยาวไปครับพี่น้องครับ มาถึงจุดนี้ก็ถือว่าแบบ แสงสว่างสวยครับแล้วก็โค้งยาวไปตามทางพี่น้องครับ โค้งยาวไปพูน เรื่องนี้ซูมให้เบิ่ง ซูมหลายมันอันนี้ยังขึ้นถนน อันยังขึ้นกล่องมันแนมบ่ค่อยเห็นเนาะ ถือว่าเบิ่งแสงไฟพี่น้องแสงไฟสวยงาม โค้งยาวตามถนนไปเลย สุดลูกหูลูกตาผมแนมไป สุดลูกหูลูกตาผมพี่น้องเอ้ย อุ้ยคุณ เดินทางไปเรื่อยๆชมบรรยากาศตอนกลางคืนไปนั่มพี่น้องครับ ช่วงนี้เป็นทางลอยลอยฟ้ายาวไปเลยเด้อพี่น้อง แถวนี้จะเป็นเสาสปอตไลท์มาเลยครับพี่น้อง สปอตไลท์ แสงมันสว่างมันจะกว้างกว่า นี่ครับแสงมีแต่สปอตไลท์มาเลยครับ แสงสว่างสวัยเลยแหละสปอตไลท์ เสาสปอตไลท์ โอ้ยเบิ่งทีละพี่น้องแสงไฟยาวไปหมดคุณ สุดลูกหูลูกตา เบิ่งบ้านเมืองเขาเจริญพี่น้องครับพัฒนา สิ่งใดเฮ็ดให้ ให้ประชาชนสะดวกสบายเขาก็เฮ็ด ลงทุนระยะยาวครับพี่น้องอันนี้คือว่าวางแผนไว้ให้ระยะได้ระยะยาว เพื่อรองรับอนาคตครับ เขาก็ต้องวางแผนไว้ก่อนพี่น้อง เฮ็ดหยังเขาก็ต้องวางแผนล่วงหน้าครับ วางเพื่ออนาคตข้างหน้า เพื่อรองรับจราจร เพื่อรองรับขยาย ประชาชนที่เพิ่มขึ้นอีก เขาขยายทุกปีครับ อุ้ยไฟไหม สุดลูกหูลูกตาพี่น้อง ทางซ้ายคือเป็นเสาสปอตไลท์ ทางซ้ายเป็นเสาสปอตไลท์ยาวไปเลย สว่างสวัยพี่น้องบุ้ย คักคัก ถนนก็กว้างขวาง เป็นทางลอยฟ้ายาวไปเลยเลยพี่น้อง เราไปลงแถวคุณพระรามสอง บ่าวลาวสิไปลงพระรามสอง แต่จริงๆแล้วมันเส้น วงแหวนเนี่ยมันแล่นอ้อมกรุงเทพครับ แล่นรอบกรุงเทพแล่นมดมือกับว่า อันนี้แล่นอ้อมอยู่มดมือก็ได้พี่น้องเจ้าสิไปใช้แล่นอ้อมอยู่หันล่ะ แต่ว่ามีหมองลงก็แล่นอ้อมอยู่หันล่ะพี่น้อง โอ้ยคุณน่ะ สุดลูกหูลูกตา ข้างหน้าสิเป็นสะพานขึงพี่น้องสิฮอดสะพานขึงล่ะ ที่เขาใส่สลิงขึงแต่ว่า ช่วงนี้เขาปิดไฟเนาะมันดึกแล้ว ตีสาม ตีสามเครื่องเขาก็ปิดไฟพี่น้องเออเขาเปิดแต่ปุ่น ช่วงหัวค่ำครับ เปิดถึงสี่ทุ่ม พูดเห็นบ่เงาๆสะพานเงาๆ เอิ้นสะพานขึงครับพี่น้องครับ ตอนกลางคืนก็สิแนมเห็นแต่แสงไฟล่ะพี่น้อง อู้ยาวสายไปทางซ้ายครับ แนมไปสุดลูกหูลูกตา ทางขวามือก็แนมเห็น ถนนอัน ที่เขาสร้างใหม่พี่น้อง สะพานขึงที่เขาสร้างใหม่ สะพานพระรามแปดครับพี่น้องครับสะพานขึงคู ที่เขาสร้างใหม่เนาะ นี่เบิ้งโอ้ยจุดนี้ ไฟยาวไปตลอดเลยให้กว่างานวัดพี่น้องเอ้ย แนมลงไปข้างล่าง เห็น เห็นบรรยากาศกรุงเทพภายในกรุงเทพครับอยู่ขวามือนี่ นี่คือสะพานขึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับพี่น้องครับ สะพานขึงวงวงแหวนกาญจนาภิเษก จริงๆแล้วก็มีหลายสะพานอยู่พี่น้อง นี่จุดนี้ถือว่าสวยงาม แนมลงไปข้างล่างอุ้ยอลังการ อยู่ทางขวามือแนมเห็น สะพานขึงสะพานคูนะครับ สวยงามแฮะ เขาสร้างใหม่ เขาบ้านให้เปิดให้เปิดแต่คน ก็ไปถ่ายรูปตอนแรกๆครับ ตอนนี้เขาก็ปิดไว้เพื่อ สร้างให้มันแล้วครับพี่น้องครับ นี่ก็ขึ้นสะพานแล้วพี่น้องเอ้ย สะพานถึง เห็นว่าสายสลิงเขาก็เปิดไฟครับ สวยงามเลยแนมไปข้างล่าง อือ อลังการแฮง เนี่ยไปข้างล่างมีแต่ไฟเรือ แล่นอยู่หมดคืนไฟกับไอเรือก็ได้เขาก็แล่นอยู่หมดคืนพี่น้องครับ สุดยอดดี ถือว่ากรุงเทพนี่เป็นตั้งศูนย์จุดตั้งยุทธศาสตร์สวยงามแล้วครับทำเลที่ดีครับมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน หล่อเลี้ยงชาวประชา รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นปู่รุ่นย่า เลี้ยงเลี้ยรุ่นเลี้ยงมาแต่รุ่นบรรพบุรุษ สมัย กรุงศรีพุ่นละครับ มีทางลงสะพานแล้วพี่น้อง ยิ่งสวยงาม บรรยากาศไฟ แสงสว่างหุ่งตลอดมีแต่สปอตไลท์แถวๆนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อนบ่มีหยังมากมายมาให้เบิ่งตอนกลางคืนซื่อๆครับ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สิไปจังหวัดตราดครับ ตราดตรอาดอตราด จังหวัดตราดพบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สบายดีสวัสดีครับ